ที่มีคนนึกถึงนะคะสำหรับคนที่ได้ดูหน้ากากอีกาเผือกนะคะก็ยังไงก็ฝากเชียร์กันไปแล้วกันค่ะแล้วก็ฝากดูรายการดีกว่าเพราะว่ารายการเนี่ยสนุกตรงที่ว่าเราไม่รู้นี่แหละว่าเป็นใครนะคะก็ฝากดูติดตามกันต่อไปเรื่อยๆเพราะเป็นรายการหนึ่งที่สนุกมากค่ะอืม
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ อ่าใช่ค่ะเพราะว่ากระแสเนี่ยไม่ว่าจะโซเชียลหรือว่าอะไรต่างๆนี่สุดยอดมากนะคะกับเอ่อกระแสของรายการนะคะตอนนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อตอนนี้นะคะก็คือหลายๆท่านนะเนี่ยที่มาเนี่ยแฟนคลับทั้งนั้นเลยนะคะก็เอ่อตอนนี้คุณซานิมีผลงานอะไรอยากจะฝากให้แฟนๆบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าตอนนี้ใช่ไหมคะตอนนี้ก็มีเพลงใหม่นะคะก็เอ่อเดี๋ยวใกล้จะออกแล้วค่ะเป็นเป็นโปรเจกต์นะคะ Love Status Project นะคะเอาเพลงเก่ามาทำมา cover นะคะก็ชื่อเพลงคนรักหรือแค่คนรู้จักนะคะของพี่จิมมี่นะคะเดี๋ยวจะได้ยินเป็นเสียงของซานิเนี่ยแหละแล้วก็ฝากเอ่อละครค่ะมีละครหลายเรื่องเลยยังไม่ on air นะคะก็สายลับสะบัดช่อสี่หลอกขอสืบนะคะลมไพรผูกรักนะคะแล้วก็ตอนนี้ถ่ายอีกหนึ่งเรื่องอยู่เรื่องศรีอโยธยานะคะก็เป็นพีเรียดนะคะเป็นยุคสมัยประวัติศาสตร์เลยอยุธยาของเราก็ฝากติดตามนะคะทางช่อง True นะคะก็น่าจะประมาณวันที่ห้าธันวานี้ก็คงจะได้ดูพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ฝากรายการนะคะ Senior Face Off นะคะซีซั่นที่สามนะคะทางช่องเจ็ดนะคะก็ฝากดูด้วยฝากติดตามด้วยกันเพราะว่าเปลี่ยนหน้านะคะจากที่ปกติก็เปลี่ยนอยู่แล้วนะก็เปลี่ยนไปอีกนะคะก็ฝากติดตามนะคะว่าจะสนุกแค่ไหนค่ะรายการนี้ก็คืออาจจะให้ช่วยกันโหวตสักนิดนึงแต่ว่าการโหวตของคุณเนี่ยมันมีผลในการที่จะช่วยมูลนิธิด้วยนะคะก็ฝากด้วยสำหรับการเชียร์ถูกสำหรับการเชียร์ผู้หญิงก็คือมูลนิธิสิริราชนะคะถ้าเกิดมีใจอยากจะช่วยกันเนี่ยนะคะก็ฝากโหวตใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อได้ทำบุญด้วย ค่ะ มูลนิธิศิริราช ค่ะผู้หญิงด้วยกันเนาะ อ๋อสำหรับผลงานคุณซานินะคะหลายๆท่านนี่บอกว่ารู้หมดแล้วนะคะได้ติดตามกันนะคะตอนนี้นะคะแฟนคลับเนี่ยรอถ่ายรูปแล้วค่ะ
ค่ะ อ่าได้ค่ะได้ค่ะได้
อ่านะคะเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันเซลฟี่ด้านหน้าเวทีนี้นะคะ
อ๋อได้เลยมา โอเค
ค่ะเชิญเข้ามาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาอยู่ที่กล้องของคุณซานิด้วยนี่ได้ลงโซเชียล แฟนคลับเขาเยอะนะคะเดี๋ยวมาดูแล้วก็เอ่อ ค่ะ เข้ามาเลยค่ะเดินเข้ามาเลยนะคะนี่เลยเซลฟี่กันด้านข้างนะคะด้านข้างก็มาเลยค่ะนะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณซานินะคะแจ้งเกิดจากบ้าน เอ เอฟ นั่นเองนะคะนี่หลายๆคนกำลังมองว่าเป็นหน้ากากอีกาหรือเปล่านะคะหน้ากากอีกาเผือกนะคะตอนนี้ก็รอติดตามผลงานแล้วก็รอดูต่อไปว่าหน้ากากอีกาเผือกเนี่ยจะใช่หรือเปล่านะคะ โอ้โห ค่ะเรียบร้อยนะคะสำหรับการเซลฟี่ร่วมกับแฟนคลับนะคะเดี๋ยวคุณซานิสักครู่นะคะตอนนี้จะเป็นการมอบของนะคะที่ระลึกนะคะจาก รองนายกนะคะนครเนื่องเขตของเรานะคะ ให้เป็นเป็นที่ระลึกให้กับคุณซานินะคะขอบคุณนะคะ ค่ะขอบคุณคุณซานิมากๆนะคะ ก็ มินิคอนเสิร์ตนะคะได้จบลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวคุณซานิจะเดินทางกลับไปพักผ่อนนะคะ แล้วก็ สำหรับบทเพลงที่คุณซานิได้ร้องกันไปเนี่ยนะคะ เป็นไงบ้างรู้สึกว่าเหมือนไหมคล้ายคลึงไหม คิดว่าใช่หรือเปล่านะคะอ่าขอเสียงปรบมือให้กับคุณซานิหน่อยค่ะ ไปแล้วไปแล้วหายไปหมดเลยหายไปหมดเลยไม่ฟังเพลงกันต่อแล้วล่ะคะวันนี้นะคะตอนนี้เรายังมีบทเพลงเพราะๆนะคะจากวงรักพันยังอยู่กับเราในช่วงที่สองนะคะที่จะมาให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะกันในค่ำคืนนี้นะคะและงานของเราก็ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้เท่านั้นนะคะเพราะว่าสำหรับใครที่อยากจะเดินชิมเดินช็อปนะคะก็ยังสามารถเข้าไปเดินใน
อ่าแน่นอน โอ้โห จะเห็นอะไรเนี่ย เห็น เอาแฟลชไหมใครเปิดแฟลช